นายตื่นแล้วเหรอ ฉันใส่เองก็ได้ แขนของเธอบาดเจ็บอยู่ อย่าดื้อ นั่งดีๆ มีตรงไหนบ้างที่ฉันไม่เคยเห็น แต่ฉันแค่เจ็บแขนข้างเดียวเองนะ อีกข้างยังใช้ได้ดี จะขัดขืนไปอ่ะก็ไม่มีประโยชน์ อยู่นิ่งๆ <laughs> เด็กโง่หัวเราะอะไร คิดถึงตอนที่นายเจ็บแขนไง จะว่าไปพวกเราอ่ะก็เจ็บเหมือนกันทั้งคู่เลยเนาะ หมูหมู ทรงสวิน ถ้านายยังไม่ออกจากบ้านจะสายเอาได้นะ ทั้งบริษัทตระกูลทรงรวมเป็นของฉัน สายแล้วก็สายไปสิ เอ๊ะ คุณชายตรงเวลาตลอดนี่ ทำไมวันนี้ยังไม่ออกมาล่ะเนี่ย สองชั่วโมงต่อมา คุณชาย ทำไมคุณยังไม่ออกมา งั้นฉันไปก่อนนะ อืม ดูหน้านายหญิงน้อย พอใจขนาดเนี้ย สงสัยคุณชายคงทำเรื่องใหญ่ไว้สินะ ช่วงนี้นายต้องระวังตัวหน่อยนะ ทางที่ดีให้ผู้ช่วยหยุนเทิงอ่ะ อยู่กับนายตลอดเวลาเลยก็ดี ทำไมล่ะ กลัวว่าฉันจะเกิดเรื่องหรอ นักฆ่าที่ลอบฆ่าฉัน มันจะพุ่งเป้ามาที่นาย นายต้องระวังหน่อยนะ ฉันจะระวังตัวนะ เธอเองก็เหมือนกัน ช่วงนี้ยังไม่ค่อยสงบ จะออกบ้านก็ต้องระวังตัวให้มาก กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง เยชา นายกลับมาแล้วเหรอ ครับ เพิ่งถึงนะครับ พี่คนสวย พี่โอหยาง กับพี่ลั่วเจ บอกว่าแขนพี่บาดเจ็บสาหัสไหมครับพี่ ไม่หรอก แผลแค่นิดเดียวเอง ผู้ชายคนนั้นน่ะแม้แต่เมียตัวเองยังปกป้องไม่ได้ เป็นผู้ชายภาษาอะไร ผมว่าพี่อะทิ้งเขาไปเถอะ เอาละเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเขา ในเมื่อนายมาแล้วก็ช่วยฉันน่ะตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย <laughs> ผมรู้อยู่แล้วว่าใครทำร้ายพี่ ผมไม่ทำปล่อยมันไปแน่นอน เยชากลับมาแล้วช่างดีจริงๆ ช่วงนี้สถานการณ์น่ะค่อนข้างอันตราย มีเรื่องเยอะแยะที่ต้องให้เขาช่วย กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง เอ๊ะ ใครโทรมาอีกเนี่ย เฮ้อ หมูหมูได้ยินเมื่อเมื่อวานน่ะได้รับบาดเจ็บหรอ ข่าวพี่อ่ะช่างไวจริงๆเลยนะ ฉันเพิ่งได้รับบาดเจ็บเมื่อวาน วันนี้พี่ก็รู้แต่เช้าเลย เรื่องคนอื่นพี่ยังสืบได้ ทำไมพี่จะสืบเรื่องเธอไม่ได้ ไม่อย่างนั้นก็บอกลุงตงฝั่งไม่ได้ ว่าจะกลับตอนไหน เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ดีขึ้นมากแล้วล่ะค่ะ โดยรวมแล้วก็ไม่ติดขัดอะไรแล้ว งั้นก็ดีละถ้าว่างก็ออกมากินข้าวกับพี่สิ ไม่ยอมกลับบ้านมาตั้งหลายปี แม้แต่พี่ก็ติดต่อไม่ได้ คิดจะตัดความสัมพันธ์กันเลยหรือไง เปล่าค่ะพี่ พอดีเกิดเรื่องนิดหน่อย อีกอย่างตอนนั้น พี่ถูกที่บ้านอ่ะปิดประตูอบรมสั่งสอน ก็เลยไม่ได้ไปหาพี่ไง จริงสิ ช่วงนี้ได้ข่าวคุณป้าบ้างไหม ยังเลยค่ะแม่หายไปนานแล้วเบาะแสทั้งหมดก็แทบไม่มี เมื่อก่อนสงสัยว่าการหายตัวไปของแม่จะเกี่ยวข้องกับคุณพ่อแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าฉันจะเดาผิด คุณลุงตงฝางและคุณป้าขนาดนั้น พี่ว่าไม่มีทางเกี่ยวข้องกับคุณลุงแน่นอน พี่คิดว่าเธอลองร่วมมือกับคนอื่นในตระกูลตงฝางดูสิ พี่จะบอกว่า พี่ไม่ได้จะบอกว่าอะไรหรอกนะ ถ้ามีอะไรจำเป็นให้พี่ช่วยก็มาหาพี่แล้วกัน ได้ตลอดเวลาเลยนะ ค่ะงั้นฉันจะไม่เกรงใจพี่แล้วนะ หรือว่าจะเป็นผู้หญิงคนนั้น เมื่อก่อนคิดว่าเธอเป็นแค่คู่รักใหม่ของพ่อแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้แม่ลูกคู่นั้นจะน่ากลัวกว่าที่ฉันคิด หลายปีมาเนี้ยไม่ว่าจะเป็นฉันหรือพ่อฉันก็หาเบาะแสของแม่ฉันไม่เจอเป็นไม่ได้มากว่าคนที่ทำคือผู้หญิงคนนั้น ดูเหมือนว่าฉันอาจจะเข้าใจพ่อผิดไปจริงๆบางทีฉันควรจะกลับไปปรึกษาเขาดีๆซะหน่อย ร้านกาแฟ แล้วฉันออกมาช้อปปิ้งเองแท้ๆรอนานแล้วนะเนี่ยซูชิทำไมยังไม่มาอีก กริ่ง ฮะ อ๋อ ช่วงไม่ค่อยดีเลยแฮะช่วงนี้ ขอโทษครับ คุณผู้หญิงขอโทษจริงๆนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ ผู้ชายคนนี้ดูอันตรายอย่างบอกไม่ถูก ไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นจริงๆด้วยไม่สนใจหน้าตาหล่อๆของฉันเลยสักนิดเมียซงสวินเนี่ยช่างน่าสนใจจริงๆ คุณผู้หญิงครับต้องขอโทษจริงๆนะครับทำกระโปรงคุณเปื้อนหมดแล้วเพื่อเป็นการขอโทษให้ผมซื้อตัวใหม่ให้ดีไหมครับ เดี๋ยวเพื่อนฉันก็มาแล้วค่ะฉันไม่มีเวลา งั้นคุณให้เบอร์ผมไว้ก็ได้นะครับ ไว้ผมมีโอกาสได้ขอโทษคุณ ไม่จำเป็นหรอกค่ะ งั้นผมไม่รบกวนคุณแล้วก็ได้ นี่เป็นนามบัตรของผม ถ้ามีเรื่องให้ช่วยเรียกผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ขอโทษที่รบกวนนะครับ ช่วงนี้เธอเล่นหูเล่นตากับเขาด้วยเหรอ ถึงได้มีหนุ่มหล่อขนาดนี้มาจีบเธอน่ะถ้าคุณชายทรงรู้ บ้านไม่ระเบิดเลยเหรอ ขอฉันดูหน่อยสิ คนนี้พิมพิสารมาจากไหนกัน ประธานบริษัทหยาง จี้หยุนหยาง ใช่แล้วหมู่จิน คนนี้ก็คือเต่าทองคำคนหนึ่งเลยล่ะฉันว่าเธอทิ้งคุณชายทรงของเธอไป และเปลี่ยนมาอยู่ในอ้อมกอดของราชาเพชรคนนี้เธอ ได้สิ เดี๋ยวฉันต้องบอกทรงสวินว่าเธอพูดแบบนี้นะ ไม่นะหมู่จิน ถ้าทรงสวินรู้ว่าเนี่ยเป็นความคิดของฉัน การตายในอนาคตของฉันยังไม่รู้เลยว่าจะตายยังไง ไม่รอถึงอนาคตหรอก พรุ่งนี้วันเกิดของลี่หยุนเชิง เธอเองก็ต้องไปด้วยสิ คุณหนูเยตระกูลเย อ่าเธอสองคนน่ะก็ต้องไปด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหม จบเหแล้ว ฮ่าหมู่จินไว้ชีวิตฉันด้วยเถอะนะ อย่าบอกเรื่องนี้กับซงสวินเลย ฉันไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น ไม่ได้พูด ผู้หญิงของซงสวิน ถ้าได้กินไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ฉันเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์จริงๆนะ ลายัส แฟชั่นเซ็นเตอร์ คืนนี้เป็นวันเกิดของชารี่ ฉันจองของขวัญที่สวยงามที่สุด ให้เธอโดยเฉพาะเลยนะ คุณชายทรงของขวัญที่ท่านจองไว้มาถึงแล้วครับ เราแค่ท่านมารับเท่านั้นครับ ครับงั้นนำออกมาให้ภรรยาผมดูหน่อย ครับคุณผู้หญิงเชิญทางนี้ครับ เซียวหลีฉันอยากลองชุดนี้ ต้องขอโทษคุณเพื่อนจริงๆนะคะชุดนี้เป็นชุดที่ลูกค้าสั่งตัดพิเศษค่ะห้องลองชุดของท่านอยู่ข้างๆดิฉันจะพาไปนะคะ งั้นจะทำไงดีล่ะฉันชอบชุดนี้ คุณช่วยถามฉันหน่อยได้ไหมว่าอยากได้เงินเท่าไหร่ฉันจะซื้อชุดนี้ต่อ ชุดเดรสยาวตัวนี้ได้นักออกแบบชุดวิกตอเรียมีชื่อเสียงระดับโลกมาออกแบบกับมือถ้าต้องประมูลราคาก็ต้องสิบล้านหยวนขึ้นแน่เป็นชุดที่หาได้ยากมาก คุณหนูเฮ้ออย่าทำให้ดิฉันน่ะต้องลำบากใจเลยค่ะชุดนี้คนอื่นจองเอาไว้แล้วจริงๆนะคะ ทำไมนี่เธอกำลังดูถูกตระกูลเฮ่อของฉันหรือว่าดูถูกเฮ่อฉินฉินอย่างฉัน ไม่ใช่นะคะไม่ใช่เลยแต่ว่าชุดนี้ลูกค้าจองเอาไว้แล้วค่ะดิฉันไม่กล้าทำให้ลูกค้าโกรธหรอกค่ะ ไม่กล้าทำให้โกรธงั้นหรอ ฉันอยากรู้จริงๆว่าใครหน้าไหนกันจะใหญ่กว่าเฮ่อฉินฉินอย่างฉัน ทำไมเหรอคุณหนูเฮ่อ ถูกใจชุดของฉันเหรอคะ หมูจินเธอเธอไม่เป็นไรเลยเหรอ คุณหนูพูดแปลกจังเลยนะคะฉันไม่เป็นอะไรงั้นหรอ หรือว่าคุณหนูเฮ่อรู้ว่าฉันเกิดอุบัติเหตุ หรือว่านักฆ่าวันนั้นจะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนนี้ ฉันจะไปรู้ได้ไง ฉันก็แค่รู้มาว่าเธอมารับผู้ชายไม่ซ้ำหน้า ฉินยูอี้ตายก็เพราะเธอ มันไม่คุ้มค่าอะไรจริงๆ น่าเสียดายนะ ซงสวีน่าดันชอบผู้หญิงอย่างฉันด้วยสิ คุณหนูเฮ่ออิจฉาไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ เธอคอยดูเธอ สักวันฉันจะทำให้ซงสวีน่าสลัดเธอทิ้งให้ได้ พอถึงวันนั้นดูซิว่าเธอจะร้องไห้ยังไง งั้นคุณหนูว่าคงไม่มีโอกาสนั้นหรอกนะ ฉันไม่มีทางยอมให้ผู้หญิงหน้าไหน มีโอกาสทำเรื่องสกปรกแบบนั้นกับเขาเด็ดขาด โมจิน เธอคอยดูเธอ สักวันฉันจะทำให้เธอตายทั้งเป็น งั้นฉันจะรอคุณหนูเฮ้อไม่ส่งนะคะ